เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้เรากลับอยู่ใน Minecraft Server สองพันยี่สิบสี่ ซีซั่นเจ็ด part ที่ สิบเอ็ด นะครับ เริ่มคล่องแคล่วขึ้นแล้วนะ <laughs> เริ่มพูดได้ชัดมากขึ้นแล้ว ไม่ต้องติดขัดแล้วอะเออ วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปทำการ เขาเรียกยังไงนะ เดี๋ยวผมจะไปทำการหาแร่เพชรนะครับผม แล้วก็ enchant enchant ของในตัวเนาะ ซึ่งก็ไม่ยากครับ เพราะยังไงมันก็ต้องใช้ mod อยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับผม จริงๆมันไม่ได้เรียกว่า mod มันเรียกว่า add-on นะครับผม ลองไปหากันดูนะ ลงอันเดียวได้เพียบเลยครับ นั่นแน่แอบดูอะไรอ่ะ โอเค เข้าสู่เช้าวันที่ ยี่สิบสาม อย่างเป็นทางการครับ คือผมต้องลง mod มาเพิ่มเพราะว่าจะได้เก็บเวลด้วยไงเราจะได้ enchant นะครับ ไป เดี๋ยวเราลงกันเลยดีกว่า ซึ่ง step ในการลงคือ step เดิมนะครับผม step ถังน้ำมหัศจรรย์ จริงๆลงร้อยถังน้ำลงให้เสร็จแล้วก็ลงตรงนี้ก็ได้นะ ลงแบบที่ไม่มีน้ำอะ ว่ายังไงน้ำมันก็ไหล อยู่แล้ว รอสักแป๊บหนึ่ง โอเค ไป อ่า เห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ เราไปด้านขวาดีกว่า อุ๊ย อุ้ย อันนี้ก็เดินระวังระวังนะครับ อ้ายจ้ะ เจอทองเลยตอนนี้ ตามหาอยู่ตั้งแต่บ้านที่เก้ายังไม่เห็นเจอ ว่าอย่างนี้มาเลยแม่ มันหาแร่เพชรไม่น่า ไม่ ไม่ยากครับผม อุ๊ย อุ๊ย อันนี้คืออะไร แล้วมันมาได้ยังไงเนี่ย อ่ะ หมาย หมายถึงกระดูกอะครับ อ่ะ มันมาได้ยังไงอะกระดูกอะ อันนี้ไม่ได้ลง แอดออนมานะ กระดูกอะ มันมาได้ยังไงอะ นะ ถ้ามันมาก็ดีนะครับผม โอเค มา เดี๋ยวเราจะใช้ที่ขุด Fortune สอง ของเราในการขุดนะครับ เริ่มจากกองแรกก่อนเลย ขุดไป ทำไมรู้สึกมันน้อยจังวะ <laughs> อ่ะ ขุดไป ตอนนี้เราได้เพชรมาทั้งหมด ยี่สิบสอง นะครับ ไป ขุดต่อ ไม่รอแล้วนะ เนี่ยกระดูกมาจากไหนอ่ะ ช่างมันแล้วกัน ไม่ได้ลง add-on เหมือนที่บอก ไม่ได้ลง add-on ไอ้พวกกระดูกอะไรอย่างนั้นมาเลยนะ ปกติเวลาหาเพชรมันก็ไม่ได้แถมกระดูกอันนี้มาให้นะ เออ แปลกเหมือนกัน หรือว่ามันอาจจะ spawn ตามธรรมชาติเหรอ มันก็เป็นไปได้ยากนะ ถ้ามันจะ spawn ตามธรรมชาติอะ ขุดไปไม่นานนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเจอกับแร่ diamond นะครับผม แต่ก่อนจะเจอ diamond เราต้องเจอ emerald ซะก่อน อันนี้แหละตัวเก็บเวล อืม นี่ไง รู้สึกว่าแร่มันเริ่มน้อยลงนะ เพราะว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ อือหือ พูดน้อยลงนี่ไง น้อยจริงไหม <laughs> โอ้โห เนี่ยตัวเก็บเวลชั้นดีเลย emerald คือมันเก็บเวลให้ได้เยอะมากเลยครับ แล้วผมยิ่งเอา fortune สองมาขุดอีกอะ โคตรโชคดีแน่นอนอะ ประสิทธิภาพเต็มร้อยเครื่องค้างเต็มพันเลยนะครับ นี่แป๊บๆได้ emerald มา อืม สักสองชุดแล้วอะ อุ้ยแร่เพชรมาแล้ว ตอนนี้ฝนที่บ้านผมก็ยังตกอยู่เนาะ ไม่รู้เป็นอะไร เฮ้ย ไม่ไม่ อันนี้เราจะทำชุดเกราะเพชรทั้งตัวนะครับผม ส่วน enchant นี่ก็เดี๋ยวผมดูก่อนนะ อาจจะไม่ได้ enchant หมด enchant เฉพาะของที่มันสำคัญสำคัญที่จะใช้จริงๆอ่ะ อาจจะได้ enchant นะครับผม
อยู่ในเซเว่นนะ นะ
อ่า เดี๋ยวผม
เดินมาอีกรอบแล้วครับ
เอา ครับโต๊ะครับ ผมเก็บไอ้พวกนี้ไปดีกว่า มันจะได้ มันจะได้ไม่รกนะครับผม อ่ะ แล้วก็เก็บพวก นี้ไป อ้าว ไอ้นี้เก็บไม่ได้ โอ้โห บั๊กอีก สุดยอดเลย อ่ะ แล้วก็ไอ้บล็อกพวกนี้เอามาทำเป็นอันนี้ไว้เลย ลาพีชก็ไม่ต้องเนาะ ส่วนไอ้นี้ก็เก็บเข้าไปครับ มันเป็นส่วนเกินนะเนาะ อ่ะ แล้วก็เอาอันนี้ไปด้วย เดี๋ยวผมเผลอคราฟหมดแล้วแต่เดี๋ยว อุ้ย เจอแล้ว ขุดเลย นี่แหละ มดแรมต้องอย่างนี้ จุกจุก
ลงฟังนี้
อิ่มอิ่ม ไอ้แร่เหล็กที่เหลือมันช่างมัน วิไม่ได้ อันนี้ปล่อยไม่ได้ครับ อันนี้คือแร่ที่สำคัญ อ่า โอ้โหย อ่า เฮ้ย โอ้โห นี่แหละเหมืองที่ผมต้องการ เหมืองในฝันเลยแหละ ถ้าในฝันจริงๆมันต้อง มันต้องมีเต็มพื้นเลยนะ อ่า ตอนนี้เราเลเวลสามห้าแล้วครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไอ้พวกบล็อกนี้ไป โอ้ย ทิ้งอันนี้ไม่ได้ ไม่เป็นไร นี่แร่เพชรอีกเพียบเลย ตอนนี้เรามีแร่เพชรอยู่ประมาณสองชุดกว่าแล้วนะครับ น่าจะทำได้แล้ว เดี๋ยวผมเก็บไปเพิ่มแต่ว่า มันจะได้ อิ่มๆ อืม ตัวเก็บวิวเลยแหละ ไม่ต้อง ไม่ต้องมานั่งทำฟาร์ม monster ให้เสียเวลา แค่ลง mod นี้แล้วก็ หาแร่ emerald ให้เจอคุณก็จะได้แบบนี้ อืม สามเจ็ดแล้ว นี่แหละจงเข้าใจไว้นะครับผมว่า mod แร่มันดีเสมอ มันเป็น mod ที่แบบว่าใครเป็นคนผลิตขึ้นมาเนี่ย ใครเป็นคนทำขึ้นมา ผมบอกเลยดีมาก เริ่มไม่มีเสียงฝนแล้วนะแม่ เดี๋ยว เดี๋ยวสักพักมันก็จะโครมแล้วเลยนะ อือหือ อือหือ สามเก้าแล้ว สามสิบเก้าแล้วครับ คือตอนนี้ผมใช้เพชรทิ้งขว้างได้เลยอะ คือถ้าลง add-on เนี้ย เดี๋ยวอนาคตน่าจะมีบ้าน emerald เนาะ มีแน่นอนครับ เชื่อผมเลย ตอนนี้เราได้ โอ้โห เอาตัว craft มาก่อน อ่ะ craft ไป อู้โคตรเยอะ ห้าสิบแปดบล็อก <laughs> บางทีก็เกินไปนะ แล้วผมยังเอา fortune ขุดอีกอะ ไอ redstone นี่ก็เก็บเวลได้เหมือนกันนะ แร่เหล็ก แร่เหล็กไม่ได้ลง add-on เพิ่ม เพราะฉะนั้นก็จะเจอน้อยๆหน่อย เลเวลสี่สิบแล้วครับ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะหาแร่ไปพลางๆนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะเร่ง speed ให้เนาะ เร่ง speed โอเค มา ตอนนี้ก็เก็บเสร็จเรียบร้อยนะครับผม จริงๆมันก็ยังเหลือแหละ แต่ว่าช่างมัน สรุปที่เก็บมันทั้งหมดนี่ก็ โอ้โห บล็อก emerald ทั้งหมด สามชุดสามนะครับ เยอะสุดๆอ่ะ เยอะเกินไป นะครับผม เนี่ยมันยังเหลืออีกเยอะเลยนะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เก็บนะผม แต่ผมเก็บ lapis ไปแล้วกัน โอเค เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะกลับไปเกิดด้านบน เลเวลห้าสิบสองอ่ะ สุดจัดมาก โอเค เช้าวันที่ยี่สิบสี่ฮะ ลงเหมืองหนึ่งวันเต็มเลย บรรยากาศสดใส อะไรนะแม่ อืม ผมว่ายังไงเตาเผาไม่น่าพอแน่นอน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเสก อืม ตามสเต็ป
ไม่ตะปูอะไรท่วมไหม
เสกโคนะครับผม เป็นฐานเนาะ
รวมเลยไม่รวม
โคบล็อกแล้วกัน
ไอ้ พม่าเราก็น้ำท่วมไหม
B L O C K เอามาสักสิบสองนะครับผม เอามาแปลงสภาพเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเผาถ่าน เอ้ย ไม่ใช่ เผาแร่ เผาแร่เยอะๆเลย เอามาแปดเตา อืมแปดเตา
ไม่ได้หรอก บ้าน ก็เห็นเขาก็ต้องเอาคนลง
สอง อืม น่าจะพอ เตานี้ใส่เหล็กเข้าไป
คืออย่าไปว่าเขาเพียงแต่ว่าถ้าเจ้าหน้าที่เขาขอความช่วยขอความแบบเนี้ย
แต่เขาเอาลงมาเนี่ยเขาอยากไป ไปเลย
ใช่
เออ
เอามาเผื่อไว้ก่อนเลยแปดเตานะครับผม
นาขนาดล้างขนาดเหมือน แต่ว่าเขาเตรียมตัวหรอกแค่แป๊บนั้นอย่างมันน่าจะไม่มีน้ำที่แล้ว
จริงๆนะ วัดเทพน่าแสดงน้ำใจเนาะ
ไม่บทเจ้าลุยบทชาวบ้านมาเจ้าลุยเยอะบทชาวทุกคนนะเม
ไม่ ไม่ใช่โรงเรียนเลย
ตาลัง
โดในสนามนุ ก็ได้ลุย
โอเค มาเดี๋ยวเราจะทำชุดเกราะเพชรกันเลยดีกว่านะครับ
อุ้ยในวัดเดี๋ยวพอได้ต้น
มาเริ่มจากส่วนหมวก โอเคส่วนชุดเกราะ
ที่มาเด็กไม่ว่าเรื่อง
ส่วนกางเกง
โดนนั่นกันเหรอ
และส่วนรองเท้านะครับ
มันอยู่วัดยังไง
หลังจากนั้นเราก็จะเอากลับไปทำเป็นบล็อกเดิม แล้วก็ทำการยัดเข้าไป และเปลี่ยนชุดเลย เรียบร้อย ลาก่อนนะชุดเหล็ก บ๊ายบาย โอเค ตอนนี้ผมเลเวล ห้าสิบสอง นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการ enchant ดาบแล้วกันนะ ขอดีๆหน่อยนะลูก สมาย โอเค สมายสี่ด้วยอ๋อ อือหือ ไม่ ไม่ ไม่แถมอะไรให้เลยเว้ย อ่ะ multi multi silk touch อ่า ไม่เอาอ่ะ unbreaking สาม เอ้ย ได้อยู่ unbreaking สาม efficiency สาม โอเค ต่อไปขวาน ขวานขอดู buff ก่อน Bed of Port เหรอ Bed of Port คือ มันขั้นห้าเลยอะดิ เราอันนี้ดีกว่า Silk Touch โอเค ตอนนี้เหลือเลเวลสี่สิบกว่าๆนะครับผม ถ้าอย่างนั้นผมเอามา enchant ชุดเกราะแล้วกัน โอ้โห พอดีด้วยนะ เหลือสิบหกนะครับ ได้ enchant อะไรก็คือตามนั้นเนาะ ผมยังไม่ดูแล้วกัน โอ้โห เลเวลเหลือสามสาม เริ่มจากหมวกคือ projectile สี่ aqua แล้วก็ thorn สามนะครับผม ชุดเกราะเป็น protection สี่ กางเกงเป็น Object Projectile แล้วก็ Unbreaking สาม รองเท้าเป็น Protection สาม นะครับผม ก็ ก็โอเค ผมว่าผมทำที่ขุดอีกสักอันหนึ่งดีกว่า ขอ buff ดีๆนะ ขอ buff ดีๆ ขอลอง จะเอามาตีบวก เดี๋ยว anvil เดี๋ยวค่อยว่ากัน ยืนเหนือบนนี้เลย ปัง fortune สอง โอเค ขอบคุณมาก ผมยังไม่ได้ลงแน่นอนพวกเหล็กมานะครับผม เพราะฉะนั้นก็ เลเวล เลเวลสามสิบเรียบร้อย
ดูสี่แยกคลองหลอดคนต้องเดินทางนะพี่ดูรถสองแถววิ่งอะ
เดี๋ยวเราจะทำให้มันเหลือเพียงแค่
ติดแบบโอ้โห บานตะไทย
for Fortune พี เอ็กซ์ นะครับผม Fortune พี เอ็กซ์ โอเค เรียบร้อย เลเวลยี่สิบสาม โอ้โห หายไปเลย อ่า เดี๋ยวผมถ่ายปกกันดีกว่า อ้าว ดาบหาย
เนี่ยเขาบอกว่าเบิกอ่างเก็บน้ำสะเดาวเขาไม่ได้ปล่อยน้ำนะแต่เนี่ยเขาถ่ายรูปก็คือมันล้น
ร่อน
เออมันล้นมาเรื่อยๆไงมันเก็บไม่อยู่นะ
โอเคครับ เอาเป็นว่าในคลิปนี้ต้องจบไปเพียงเท่านี้กันละกัน ถ้าชอบลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วย เจอกันใหม่ใน part หน้าครับ part หน้าเดี๋ยวเราจะทำอะไรนะ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะไปหากรุง spawn ใช่ไหม กรุง spawn ก็ อ่าใช่ ตามหากรุง spawn กรุง spawn นั่นแหละ กรุง spawn monster นะครับผม หวังว่าจะเจอพวก skeleton หรือไม่ก็พวกซอมบี้นะ คงไม่เอา spider นะ ไม่งั้นผมจะได้เปลี่ยนเลยนะ <laughs> โอเคครับ เจอกันใหม่ใน part หน้า สำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับผม